สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube จ้ายายทรงคนโคราชมาอีกแล้วเพื่อนๆวันนี้ยายทรงจะนำมาดูไม้ยายทรงอีกชนิดหนึ่ง ยายทรงเพิ่งสั่งซื้อมาเพื่อนๆนี่ ยายทรงอยากได้เป็นฟอร์มกอ ยายทรงก็เลยซื้อมา สี่กระถาง กระถางหนึ่งก็มีหลายต้นเพื่อนๆ กระถางหนึ่งก็มีหลายต้น ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทยายทรงก็เลย ทำเป็นฟอร์มกอเพื่อนๆยายทรงทำเป็นฟอร์มกอมันก็สวยเห็นเพื่อนๆก็มียายทรงก็อยากได้เนาะสวยๆ เพื่อนๆยายทรงเอาไว้หน้าบ้าน อยู่มุมนู่นยายทรงไม่ได้ลงคลิปนานแล้วเพื่อนๆ สองเดือนกว่าแล้ว แต่ยายทรงไม่ได้ไปไหนแล้วเพื่อนๆนี่ไปหาซื้อต้นไม้ นี่แปลกๆใหม่ๆเพื่อนๆมุมนู่นก็มี มุมนู่นก็มีนู่นเพื่อนๆนู่น ยายทรงไม่ได้ลงคลิปแต่ว่าก็ไม่ได้ไปไหน มาทำมาทำจำนวนมาจัดจัดมุม นี่จัดมุมนู่นจัดมุมนี่ นี่ก็ซื้อใหม่กระถาง อีกต้นหนึ่ง ซื้อมาคู่หนึ่ง ยายทรงไปซื้อต้นไม้แต่ว่าไม่ได้ลงคลิปนะเพื่อนๆเนาะยายทรงซื้อมาก็มาจัดทำมุม วางมุมไหนเนาะถึงจะสวยวางมุมไหนถึงจะเหมาะอ้าวยายทรงก็ จัดไปทำไป นี่เพื่อนๆ นี่ไว้หน้าบ้าน เดี๋ยวนี้ราคามันก็ไม่แพงนะเพื่อนๆต้นละร้อยห้าสิบได้ตั้งหลายต้นเนาะ ต้นหนึ่งได้ตั้งหลายกอหลายต้นเป็นกอเป็นฟอร์มกอ ยายทรงไม่ได้ลงคลิปสักทีเนาะเพื่อนๆลืมหน้าไปแล้วเนาะ อันนี้ก็กระถางใหญ่เพื่อนๆ ทำจำนวน อันนี้ก็เลี้ยงนานแล้วนะเพื่อนๆอันนี้เคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูอยู่ ว่ากระถางเล็กๆปลูกรวมกันหลายหลายอย่างแต่ตอนนี้มันเยอะแล้วเพื่อนๆยายทรงก็เลยซื้อกระถางมังกรมาใส่ ไม้มงคลไม้ฟอกอากาศ สองเดือนแล้วยายทรงไม่ได้ทำคลิปเลยตั้งแต่ ปลูกผักสวนครัวเนาะตั้งแต่ปลูกผักสวนครัว ตอนนี้ผักสวนครัวก็เหลือแต่ผักบุ้งยิ่งเด็ดก็ยิ่งแตกเยอะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายทรงด้วยนะ คลิปหน้ายายทรงจะนำไปดูมุมนู่นมีอีกเยอะไม้มงคลคลิปนี้ยายทรงไปนะ สวัสดีจ้า